สวัสดีครับ ผมอาร์มจากร้าน เก้าเก้า เจริญทรัพย์เกษตรสำหรับคลิปนี้ผมจะมาเปิดตัวเครื่องตัดหญ้าก้านแข็งอีกหนึ่งยี่ห้ออีกหนึ่งรุ่น ซึ่งเป็นแบรนด์ของอิตาลีของยี่ห้อ EFCO จะเป็นรุ่นตัวท็อปสุดของเขา นั่นก็คือรุ่น DSH ห้าร้อย เป็นรุ่นที่เราจะเอาไปลุยงานหนักๆ งานใหญ่ได้เลย ถือว่าเป็นเครื่องตัดหญ้าที่แรงที่สุดแล้ว หลายๆท่านอาจจะได้เคยเห็นผมจัดเอาเข้าไปอยู่ในเครื่องตัวท็อปสุดในแห่งปีนี้ ต้องบอกว่ามันท็อปยังไง เป็นเครื่องยนต์ สอง จังหวะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด ห้าสิบ ซีซี สองจุดแปด แรงม้า ที่ให้พละกำลังในการใช้งานตั้งแต่รอบต่ำเลย คาร์บูเรเตอร์ของเขาเป็นคาร์บูเรเตอร์ที่เป็นของ อี แม็ก จะเป็นคาร์บูเรเตอร์ไดอะเฟรม คาร์บูเรเตอร์ตัวนี้ในเรื่องของความประหยัดน้ำมัน ไม่ได้แพ้คาบูเจ้าดังเลย ในเรื่องของความทนทาน ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนสำหรับคาบูไดอะเฟรมตัวนี้ ถังน้ำมันสามารถจุได้ประมาณ หนึ่ง ลิตร ชุดรางสตาร์ทตัวนี้จะเป็นชุดรางสตาร์ทแบบดึงหนัก แต่ลูกค้าไม่ต้องกังวลใจสำหรับท่านที่อยากซื้อสำหรับตัว EFCO ผมได้ทำการลอง modify เป็นชุดสตาร์ทแบบดึงเบาให้แล้ว ชุดรางสตาร์ทที่เป็นแบบดึงเบาสามารถใช้งานได้ปกติท่านที่แบบต้องการอยากจะใช้รุ่นนี้ในส่วนของก้านตัดหญ้าผมว่าเป็นก้านตัดหญ้าที่มีความแข็งแรง ผมยกให้นะผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลย เพราะว่าอย่างกระบอกเพลาของเขาเอง สามสิบสอง มิล ถ้าโดยปกติมันก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบแปด มิล กระบอกเพลาตัวนี้ให้มาค่อนข้างใหญ่เสริม boost การสะเทือนมา เวลาเราใช้งานตัดเนี่ยค่อนข้างนิ่งมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของหัวเกียร์เป็นเกรดคุณภาพสูง ในจุดจุดหนึ่งอ่ะที่อามขอตินิดนึงแล้วกันสำหรับที่อามได้ลองไป test ทดสอบแล้วลองใช้งานดูกับตัวเอง ก็ต้องบอกว่าในส่วนของตัวใบกำบังตัวนี้ลูกค้าจะเห็นว่าเขายึดน็อตมากับตัวก้าน เวลาที่เราตัดใช้งานหรือว่าเวลาที่บางบางท่านเนี่ยตัดหญ้าแบบกดติดพื้น มันจะไปเกะกะตัวใบกำบังนิดนึงสำหรับตัวอาร์มเนี่ยก็คือง่ายๆเลย อาร์มก็คลายน็อตตัวนี้ออกมาแล้วขยับถอยหลังออกมา เพื่อที่จะเราสามารถที่จะใช้เอ็นตัดหญ้า หรือใบตัดหญ้ากดให้มันติดพื้นได้ มันสะดวกกว่านี้ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเสียอีกหนึ่งจุดที่อาร์มว่าเราสามารถแก้ไขได้ถ้าไหนที่แบบเอาไปใช้แล้วมันอาจจะไปติดหญ้าเกี่ยวหญ้าเยอะเกินไปนะครับ เราก็แค่คลายน็อตตัวนี้ออกมาขยับออกมานิดนึงล็อกนะครับ แต่ว่ามันอาจจะขันล็อกได้ไม่สุดก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ ถ้าอยากจะขันล็อกได้สุดอาจจะต้องเจาะรูตรงกระบอกเพลาใหม่สักนิดนึงก็ประมาณนี้นะลูกค้าชุดแฮนด์ชุดแฮนด์สไตล์ยุโรปเลยลูกค้า แต่ข้อดีที่มันแตกต่างจากของคนอื่นก็คือในเรื่องของตัวอย่างตัวแฮนด์นะครับ ด้านซ้ายมันจะมีความกว้างกว่าด้านขวา บ้านเราก็จะเรียกแฮนด์สไตล์ยุโรป แต่ที่มันเหนือกว่าคนอื่นคือ ในเรื่องของตัวระดับ ตัวความสูงของตัวแฮนด์เขาให้มาเนี่ยระดับที่ค่อนข้างที่สูง เวลาที่เราจับ แล้วเวลาที่เราตัดอ่ะมันจะค่อนข้างที่จะถนัดมือมากกว่านะครับ มันจะรับกับองศาในการตัดของเราได้ดีมาก อุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้รับไปก็จะเป็นพวกชุดคู่มือในการประกอบในการดูแลรักษาจะเป็นภาษาอังกฤษให้มาเป็นกระปุกเอ็นอย่างดีเลยของเขาเองนะครับ ลูกค้าจะสังเกตเห็นหัวเกียร์ของเขา ถ้าหัวเกียร์โดยปกติอะเวลาที่เราจะไปใส่พวกเอ็นตัดหญ้าพวกนี้นะครับ มันจะมีปัญหาคือเวลาเราตัดไปเรื่อยๆอ่ะพวกเถาวัลย์หรือหญ้ามันจะครอบชอบไปพันในซอกนี้นะครับ เขาก็แก้จุดบอดตรงนี้มาแผ่นตัวพลาสติก เอ บี เอส ตัวนี้มาใส่มาให้เพื่อที่จะให้มันแนบชิดสนิทกับไอตัวตัวครอบสีดำตัวนี้เพื่อกันไม่ให้หญ้ามันเข้าไปพันในส่วนของตัวหัวเกียร์ มันจะทำให้งานเราสะดุดนะครับ เวลาที่หญ้ามันพัน เขาก็คิดมาให้เราอย่างดีเลย ตัวต่อไปเป็นในส่วนของตัวใบตัดหญ้าเป็นแบบสามแฉกแบบนี้เขาก็ให้มาด้วย มีที่ตวงน้ำมัน ทู ที มาให้ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวชุดเครื่องมือ service แล้วที่สำคัญที่อาร์มไม่พูดไม่ได้เลย นั่นก็คือในเรื่องของสายสะพายบ่าคู่ สายสะพายบ่าคู่ EFCO ให้มาอลังการงานสร้างมากๆ ให้มาได้ค่อนข้างที่จะนุ่มมากนะครับ เวลาเราใส่เนี่ยโอ้โหนะครับ ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์หนึ่งที่ที่ให้มาดีมาก ตัวชุดสายสะพาย เครื่องตัดหญ้า EFCO ต้องบอกว่ามันมีน้ำหนักนิดหนึ่ง เวลาที่เราใส่สายสะพายที่มันนุ่มๆอย่างเงี้ย มันจะลดอาการเมื่อยล้าของเราได้ เวลาที่เราตัด หรือเวลาที่เราไปลุยงานโหดๆงานลุยๆ ต้องบอกว่าการมีสายสะพายบ่าคู่ที่ดี มันก็ช่วยทำให้เราลดอาการเมื่อยล้าได้มาก ในส่วนของตัวสินค้าเองเนี่ยเวลาที่ อาร์มจะส่งให้กับลูกค้านะครับ อย่างเช่นพวกหัวเกียร์พวกนี้อาร์มจะอัดจาระบีไปให้เลย แต่ว่าอย่างอย่างเช่นตัวพวกใบกำบังพวกนี้ชุดแฮนด์พวกนี้อาร์มจะไม่ได้ประกอบไปให้ ตัวก้านอาร์มก็จะไม่ได้ประกอบให้สิ่งหนึ่งที่ลูกค้าจะต้องไปประกอบเลยก็คือในเรื่องเครื่องยนต์กับตัวก้านนะครับ ก็น็อตตรงนี้สี่ตัวนะฮะประกอบตัวชุดแฮนด์นะครับ แล้วก็ชุดใบกำบังในส่วนที่ลูกค้าจะต้องไปประกอบเอง ซึ่งเครื่องมือในการประกอบของเขาเขาก็แถมมาให้อยู่ในนี้อยู่แล้ว วิธีการประกอบเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะ ลูกค้าเขามีบอกให้อยู่ในคู่มืออยู่แล้ว ซึ่งต้องบอกว่า ใช้งานประกอบโปรโมชั่นของทางร้านสำหรับการเปิดตัวเครื่องตัดหญ้า EFCO รุ่น DSH ห้าร้อย ตัวนี้ โปรโมชั่นของทางร้านนะครับ เราจะแถมเป็นหมวกกันกระเด็นของอาซุกะให้ไปเลยหนึ่งใบ แล้วที่สำคัญผมแถมเป็นน้ำมัน สอง ที สตีลอย่างดี เป็นเกรดที่เอาไว้ใช้กับพวกเครื่องยนต์ สอง จังหวะที่เอาไว้ใช้พวกนี้โดยเฉพาะเลย ผมแถมไปให้เลย เฉพาะในช่วงเปิดตัวเท่านั้น ถ้า หมดจากปี สองห้าหกเจ็ด แล้วจะไม่ได้โปรโมชั่นแถมหมวกกันกระเด็นของอาซุกะมูลค่า เก้าร้อย กว่าบาทตัวนี้แน่นอนแล้วในส่วนของน้ำมัน สองทีจะไม่ได้เหมือนกันนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย สินค้าของ EFCO มีรับประกันว่าเป็นของแท้ด้วย ฝากไว้ด้วยนะครับ สินค้าแบรนด์ว่า EFCO รุ่น DSH ห้าร้อย ตัวนี้เป็นแบรนด์ของอิตาลีที่อาร์มบอกได้เลยว่าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สำหรับมืออาชีพหรือว่ามือรับจ้างอยากจะเอาไปลุยงานโหดๆงานหนักๆกำลังเครื่องดีๆ แรงๆ ผมขอแนะนำเลยสำหรับแบรนด์ EFCO ตัวนี้ไม่ขี้เหร่ไม่ได้เป็นสองรองใครสำหรับท่านไหนที่ต้องการเป็นชุดรางสตาร์ทสามารถแจ้งมากับทางร้านของเราได้ว่าอยากได้เป็นชุดแปลงเป็นชุดรางสตาร์ทอย่างชุดรางสตาร์ทตัวเดิมที่เป็นของแท้ติดมากับตัวเครื่องเขาผมก็เอากลับให้ลูกค้าสำหรับท่านไหนที่อยากได้เป็นสตาร์ทแบบดึงเบาสำหรับคลิปนี้ฝากสินค้าดีๆไว้อีกหนึ่งตัวสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ
ช่องทางการติดต่อและสั่งซื้อ YouTube ให้ลูกค้าพิมพ์ เก้าเก้า เจริญทรัพย์เกษตร ใต้คลิปทุกคลิปจะมีลิงก์ให้กับลูกค้าเลือกในการสั่งซื้อค่ะ ลิงก์แรกเป็นลิงก์ ไลน์ ให้ลูกค้ากดลิงก์เข้าไปและกดไปที่ Google ก็สามารถติดต่อกับทางร้านได้แล้วค่ะ ลิงก์ที่สองเป็นลิงก์เว็บไซต์ ลูกค้าสามารถกดลิงก์เว็บไซต์เข้าไปดูหน้าสินค้าต่างๆของทางร้านได้เลยค่ะ Facebook ให้ลูกค้ากดเข้าไปที่หน้าค้นหาแล้วพิมพ์ เก้าเก้า เจริญทรัพย์เกษตร ก็จะมีเพจ Facebook ขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วให้ลูกค้ากดส่งข้อความก็สามารถติดต่อกับทางร้านได้แล้วค่ะ ไลน์ ทางร้านเป็น ไลน์ Official สำหรับลูกค้าที่ต้องการติดต่อกับทางร้านผ่านทาง ไลน์ ไปที่หน้าหลักแล้วมองไปที่มุมขวาบน และให้ลูกค้าไปที่สัญลักษณ์คนและบวก เลือกกดค้นหาที่ ไอ ดี ให้ลูกค้าพิมพ์ แอท ศูนย์เก้าสอง สามเก้าสาม แปดแปดหกหก และกดไปที่แว่นก็จะสามารถสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้แล้วค่ะ